หนึ่งเลย <laughs> มันคือเทพเด้ เล่นขวด
ต่อไปงั้นไม่ไงหมอนี่ แก้ว
เพราะว่าคุณแม่ขี้เกียจเล่นด้วยแล้ว <laughs>
เรียนกันหัว ไป ขนาดนี้มันเลย เอ๊ะ เออ
ให้ร่างกายเบาวิว ร้อยละเลียวขึ้นบนเวหน
ที่ลาวาที่ลาวา พูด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 
เห็นไหม เห็นยัง หายไปไหนละ หายไปไหนละ <laughs> รอบที่เท่าไหร่ รอบที่เท่าไหร่
พูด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  มองหลังพูด
โอ้ย ดีเจปิดเพลงละ เฮาได้บ่เนี่ย เขาว่าได้ร่างใจเฮาเด้ <laughs> อ่า อ่า สู้เหรอ สู้เหรอ นี่ละเทพสองอ่ะ
ไป
มา
ไงล่ะ
มาเร็ว มา เขาหยอดจนเมื่อย ไปสวนก็ได้ไปเล่นน่ะไล่น้ำเอามันดื้อ มันดื้อค่ะอีหลีบ่ไหวดอก บ่ได้เฮ็ดดอกงาน เอาไปนอนนำเด้อมื้อแลง
ไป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 
ยังบ่ทันคักใจ <laughs>
ไปไปไป
คันแข้วมัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหางมันเนี่ย
มา ไปเร็ว <laughs> บ่ทันออกจากหนึ่งเที่ยววนหนึ่งค่ะ เอาออกมาปล่อยจากรอละ
เอ้ยคุณ
ไปเร็ว นู่นน่ะ เอาเร็ว